ไม่ครับ
คอนเทนต์คอนเทนต์
เรียนให้คอนเทนต์
อย่าว่าหลายคอนเทนต์
ได้จากบาทแล้วนอกประเทศ
เฮ้ยจริงๆช่างได้ได้ได้แล้วไอ้ไอ้เฟซบุ๊กเรานี่ก็ได้
เอ้ยแล้วได้งานไม่ได้งานแล้วไม่ไม่ทอดหลังคาทอดกระบะ
อะไร
ทำไมทอดรั่ว
ผมกลับมาเฉยๆผมเกลียดวิ่งไกลโพด
ไม่ใช่แล้วทอดรั่วไม่หนามใหญ่อะ
เปลี่ยนข้อไหม
อ๋อ
ถึงเมียแล้วเนาะสูไปไกลก็คิดถึงพ่อเมียซะ
คิดถึงทำไมเนี่ย
แล้ว แล้ว
ปากเล่
แล้วได้ได้ของขึ้นมาไหม่ตาย ได้ปะ
ข้าวเหนียวเท่าไหร่เจ๊ะ
เอาเรือมาลงนครปฐม
ลงนครปฐม
ห่อละสิบหรือห่อละห้าเจ๊ะ
เออห่อละสิบเอาห่อละสิบห่อหนึ่งเนี่ย
สิบห่อหนึ่งห้าห่อหนึ่งละ
อืมเอาห่อละสิบห่อเดียว ก็มีงบสี่สิบอะ
โอ้น่ารักตามากเลยอ่ะมันบอกมีงบสี่สิบนี่เราต้องจับให้ยังไงมันวะ จัดให้แบบพอดีกิน
แกจะหลงไหมอันนั่นน่ะถ้าหลงจะรอ
อะไร
อันนั้นแหละ
อะไรนั่น
อันนั้น
ไอ้ดาบแกเออเดี๋ยวฉันขึ้นเลย
เออ เออหลงจะจะได้รอ ถ้าไม่หลงจะไปกินข้าววัดละ
แหมมีขู่ด้วย
อุ้ย
มีข้าววัดด้วย
มึงโชว์นะติดฝั่งนี้
เอ้ยมันสุกมันดีเลยกลัวมันไม่สุก
เรื่องสุด
เรือกำลังเดินมาเลย
ตีเหยื่อไว้
ไปเป็นห้าร้อยเอง
เกินงบแล้วเนี่ย
ว้ายเกินห้าร้อย ซื้อร้านนี้ห้าร้อยเลยเนี่ย ไปหาซื้อเนี่ยได้ร้านนี้ห้าร้อยนะ
กินเบียร์ไง
ลูกแกอยู่ก็ดูหัวใจ
ห้าบาทได้ห่อหนึ่ง
อันนี้พี่ทอนไปนะ
อืม
ต้องไหม
แมน
กูไม่อิ่มเนี่ยละห้าบาทเลยให้ลูก
กินเองนี่แหละลูกอยากกินก็กินแล้วมากินเอาเอง
อืม
มันรักลูกมันนี่
<laughs>
อ้าวเมียก็มีนะ
ลงไปเรื่อยๆ
เฮ้ยเนาะ
ตังค์ก็ให้ไปแล้ว
วิชาเอ้ยฟังให้ดีนะลูก พ่อพูดแบบไหน ลูกก็คือลูกเนี่ยนะ
โอเคไปแล้ว
ครับครับ บาท ไฟไม่ติดวะ มองไฟ หาก่อน ยางยาง
ลุงเทียบเลยลุง สีข้าย่าง
มีสองไม้
ย่างสองเลยเพ่นของที่ขายบนย้ายไปวัดเนี่ยก็มีคนซื้อแต่
โอ้บ่ใหญ่ไปดอกจ้า เกลียดใหญ่ไปทำไมเดี๋ยวต้องมาเดินมาซื้อเองไอ้แกเอ้ย
อ้าวก็ไปถึงที่ก็เพิ่มราคาที่
โอ้ พอเถอะ
ที่ไหนอะกับข้าววัดเพียบ เยอะทำเยอะ
ไม้อย่างเงี้ยนะ
เอากินกับข้าววัดกัน ขายได้ก็ดี สั่งไอ้กี่ไม้วะเมื่อกี้
สองสองนิ้วเนี่ย
ยืมมันนั่นนี่ โค
เนี่ย
โคโคงกี่ไม้วะ
เอาเนี่ยเอาไป
อาจารย์ที่เมื่อกี้อันนี้มันสั่งกี่ไม้วะหนูลืมมัน หวยแต่มาเลย้
โอ ย
เมื่อกี้คนนั้นมันสั่งกี่ไม้นะหนูลืมละ
เฮ้ยไม่รู้
อะไรหรอไก่หนึ่งไม้
ไม้หนึ่ง
หนึ่งไม้จ้ะไม้เดียวจ้ะ
ไม้เดียวไม้เดียวไป
เออกินไม้เดียวลูก
เรียนเอาเอาไม้เดียว
กินเลยเปล่า ฮะ สองเหรอวะโคงสอง จำไม่ได้ละ โคงสอง
สามบวกสองสองสองสี่
อันนี้สอง
แค่นี้เอง
ลองดูข้าวเหนียวสิบบาทน่าจะอย่างนั้น ข้าวคุยขายสัตว์
มั่วจริง
ข้าวคุย
จ้าจ้ายี่โต
ไม่รู้จะจ
เออจำจริงก็ดาว ขายหมดแล้วก็ลูกดาว ไก่ฉันชอบใหม่ๆไม่ต้อง มันต้องมีไม่ไหม้ไม่ไหม้ไม่ใช่ไก่ฉัน อะไรมันแข็งอีกอะแข็งอะไรอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวดูเด้อ
นอนไหนแล้วลูก
ขอข้าวเหนียวหน่อย
แปะ
เหนียวไม่ไม่มีตังค์แล้วตังค์หมด